สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน สื่อต่างประเทศอย่างสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ของออสเตรเลียได้ใช้เทคโนโลยี CRISPR ตัดต่อยีนเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเซลล์มนุษย์ที่ติดเชื้อได้สำเร็จนะครับนี่เป็นการกรุยทางไปสู่ยารักษาโควิด สิบเก้า อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว จากการรายงานการวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication ระบุนะครับว่าเทคโนโลยีดังกล่าวมีประสิทธิภาพกับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสในการทดลองในห้องปฏิบัติการและคาดว่าจะเริ่มทดลองในสัตว์เร็วๆนี้ด้วยนะครับ ทีมวิจัยใช้เอนไซม์ของ CRISPR Cas สิบสาม บี ที่จับกับรหัสพันธุกรรม อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำลายจีโนมที่ไวรัสใช้ในการแบ่งตัวในเซลล์ของมนุษย์ ชาลอนรูวินผู้วิจัยอาวุโสจากสถาบันเพื่อการวิจัยโรคติดเชื้อและภูมิคุ้มกันปีเตอร์ โดเฮอร์ตี้ของออสเตรเลียเปิดเผยกับทางด้านสำนักข่าว เอ เอฟ พี ว่าทางทีมออกแบบได้ใช้ตัว CRISPR จดจำเชื้อโคโรนาไวรัสและเมื่อเชื้อถูกจดจำแล้วเอนไซม์ CRISPR Cas สิบสาม บี จะตรงเข้าไปทำลายไวรัสดังกล่าวนะครับ ทางด้านลูวินนั้นให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นพุ่งเป้าไปที่หลายส่วนของเชื้อไวรัสทั้งส่วนที่มีความเสถียรมากๆและไม่เปลี่ยนแปลงและส่วนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงง่ายและทั้งหมดนั้นของเอนไซม์ CRISPR Cas สิบสาม บี สามารถทำลายไวรัสได้อย่างดีนะครับนอกจากนี้เทคโนโลยีตัดต่อยีนนี้สกัดไวรัสไม่ให้แบ่งตัวในตัวอย่างที่เก็บจากสายพันธุ์ที่น่ากังวลอย่างอัลฟาซึ่งพบครั้งแรกในประเทศอังกฤษด้วย อย่างไรก็ดีเนี่ยครับลูวินเปิดเผยอีกว่าการนำเทคโนโลยี CRISPR มาใช้กับยาที่มีอยู่ทั่วไปอาจใช้เวลาอีกหลายปีแต่ถึงอย่างนั้นวิธีการดังกล่าวก็มีประโยชน์ในการจัดการกับโควิด สิบเก้า เขาเปิดเผยอีกว่ายารักษานี้จะเป็นยาต้านไวรัสง่ายๆใช้รับประทานนะครับซึ่งผู้ป่วยสามารถรับยาได้ทันทีที่ทราบว่าติดโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันไม่ให้การป่วยหนักและลดความกดดันให้กับโรงพยาบาลและก็ระบบสาธารณสุขนะครับทั้งนี้เทคโนโลยี CRISPR ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ปรับเปลี่ยนลำดับ ดี เอ็น เอ และก็เปลี่ยนแปลงการทำหน้าที่ของยีนเคยประสบความสำเร็จในการขจัดรหัสพันธุกรรมที่ทำให้เกิดมะเร็งในเด็กมาแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่บรรดานักวิทยาศาสตร์นั้นพยายามที่จะช่วยคิดค้นเพื่อที่จะทำให้เราสามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้และถ้าเรื่องนี้เนี่ยครับสำเร็จขึ้นมาจริงๆนั้นก็จะทำให้เราจะมียาต้านไวรัสแบบง่ายๆนะครับเมื่อรู้ว่าติดเชื้อก็ทานเข้าไปทำให้เชื้อนั้นไม่แพร่กระจายในร่างกายแล้วก็นำไปสู่การรักษาด้วยวิธีอื่นต่อไปนี่ก็เป็นความสำเร็จที่ต้องบอกว่าอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับของนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียครับ